เรากลับมาจากญี่ปุ่นแล้วก็กลับมาซ้อมต่อเพราะว่าจะมาเจอทุกคนที่นี่นะครับ ก็ขอบคุณที่มาหากันก็รู้ว่าคิดถึงนี่ก็คิดถึงเหมือนกันแบบว่าเออนานๆเจอทีแล้ว ก็ขอบคุณที่มาครับ ยินดีครับ
ก็พวกเราทั้งห้าคนนี่ก็คิดถึงทุกคนมากๆเลย ตอนแบบไปโชว์ที่ญี่ปุ่นก็แบบอยากรีบกลับมาโชว์ที่ไทยแล้วก็ อยากกลับญี่ปุ่นก็เลยรีบมาหาเลยเนี่ยเห็นไหม
โอ้ย
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มา ดูพวกเราในวันนี้แล้วก็ขอบคุณที่ได้ support พวกเราทุกคนนะครับ
โอ้ยยังเลยเอ่อขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ก็จริงๆเราไม่ได้จัด Happening Stage มาในนาม LYKN มานานมากๆแล้วก็ ทุกคนได้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมากๆ ก็ทุกคนยังน่ารักกับพวกเราเหมือนเดิมก็ขอบคุณมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณทางออนไลน์มากๆครับผมครับ
ครับ
ครับผม ของผมก็เหมือนทุกคนแหละครับ อยากขอบคุณทุกคนมากๆที่มาหาเราในวันนี้ เราแบบดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนนะครับ แล้วก็ yeah for international fan yeah we thank you thank you very much for support yeah we yeah we just happy to have you here yeah thank you very much.
เฮ้ย ทำไมแฟนคลับไทยถึง ขี้น้อยใจจังเลย เห็นนะในทวิตเตอร์อ่ะ โถ อ่า LYKN มางอแล้วนะครับ หายยัง หายยัง ครับ คิดถึงทุกคนเหมือนกันครับ And yeah, for you online fans, uh, thank you so much for giving us love a lot, and uh, we hope one day we can perform to you guys in front of your face at your place. Yeah, hope to see you guys one day. แล้วก็ครับ
โอเค
แล้วก็ทุกคนครับใกล้ถึงเวลานะครับ T-pop Stage ของ LYKN นะครับ
ไปดูด้วย เปิดเลย
Don't you guys forget ครับผมก็ถือว่าเป็น debut stage ของพวกเราใน T-pop Stage ด้วยนะครับ พวกเราได้รางวัลด้วยนะ
เย้ นะครับ
ขอบคุณใครดี ขอบคุณใครดี ขอบคุณทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ
เอาตบมือตัวเองหน่อย นอกจากนั้นฝากผลงานฝากช่องทางการติดตามหน่อย
ครับผมก็พวกเรา LYKN นะครับ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับ เพลงซิงเกิลแรกของพวกเราเลิกกับเขาเดี๋ยวเหงาเป็นเพื่อน May I นะครับ ปล่อยแล้วตอนนี้ เอ็ม วี ก็ สองล้านละ
ใช่
อยากเห็นเลขสามเลขสี่มาเรื่อยๆนะคะฝากด้วยครับ
วันนี้ขอสี่ล้านวันนี้ขอสี่ล้าน
ดีเลยเหรอโอ้สี่ล้าน
สี่เลยเอาห้าก็ได้เขาพร้อมเขาพร้อม
ทุกคนไหวไหม ไหวไหม
ช่วยปั่นยอดวิวหน่อยได้ไหมอ่ะ
<laughs> ก็ใน YouTube Riser Music นะครับผม ช่องทางการปั่นเนาะ แล้วก็ อย่าลืมไปโหลดนะครับ ใครยังไม่โหลดเข้า Spotify หรือว่า
สตรีมมิ่งต่าง
streaming พีเอ่อแพลตฟอร์มนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปโหลดกันด้วยนะครับผม รวมถึงช่องทางการติดตามพวกเรานะครับ LYKN Official นะครับผม พวกเราจะมีอีเวนต์ให้ทุกคนได้มาหาได้มาเจอกันอย่างแน่นอนนะครับ รวมถึงผลงานใหม่เร็วๆนี้ รอดูใน LYKN Official นะครับ L Y K N underscore official นะครับ
โอ้โห แค่นี้แหละไม่มีอะไร
เออแค่นั้นแหละ
ๆไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ตื่นเต้นไปกันแหละโถเว้ย
พี่แกงแทบจะวิ่งออกมาเมื่อกี้
โอ้อยู่นั่นอยู่นั่นนั่งอยู่นู่นนั่งอยู่นู่น พี่แค่บอกว่า
อุ้ย
อย่าพูด I see you
ฝากเพลงใหม่ของพี่แกงด้วยนะครับเพิ่ง ออกไปนะ
I see you เออเอาวันนี้นะฮะถือว่าเรามีความสุขร่วมกันนะครับ แต่ว่าเพื่อให้เป็นแบบภาพขอความทรงจำเดี๋ยวขอถ่ายรูปรวมพวกเราทุกคนเลย
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวให้ LYKN หันหันหน้าไปทางนี้ เดินถอยหลัง ตรงไหนดี ตรงไหนฮะตากล้องครับ บอก position ผมนิดนึงฮะ ตรงไหนตรงนี้เหรอ เดี๋ยวเราถ่ายรวมกันนะครับ ยิ้มกับกล้องด้วยนะฮะ มีทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอ วิดีโอโบกไม้โบกมือได้นะ แล้วถ้าเกิดเห็นตัวเองก็ฝากติดแฮชแท็กกันด้วยนะครับ LYKN Dance with Fan นะครับ กลับบ้านดีๆนะ อย่าลืมอย่าลืมแฮชแท็กด้วยนะ
อะไรใครเรียก
แล้วก็อย่าลืม Team Off Stage ด้วยนะฮะ อย่าลืมสามทุ่มครึ่งนะครับ ฝากติดตามน้องๆ รักน้องๆ นานๆ นะจ๊ะ วันนี้พี่นะขอลากไปซ่อมก่อนนะ บ๊ายบายหนีแล้ว เจอกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ย จริงๆ เรารักทุกคนมากเลยนะรักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
คุณและคุณเท่านั้นก็ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผม โอ้แฟนคลับพี่แกงเยอะกว่า
โอ้โห
ถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดในครั้งหน้า
ว้าว ฝากเพลงใหม่พี่แกงด้วยนะ คุณโฮชิพูดพูดอะไรหน่อยไหมครับ
โอ้ยแต่เก่งนะเต้นกันได้ทุกคนเลยอ่ะ
จริงเก่งมาก
อ๋ออ๋อ 皆さん皆さん
มีนาซังอีกแล้ว
皆さんかわいいですか
บอกว่า
ยังไม่กลับจากญี่ปุ่น
ยังอยู่ญี่ปุ่นอยู่
귀여워요?
โอเคครับ
จำไม่ได้ดิอ๋ออ๋อพูดบ่อย อ่าแล้วผมจะพูดยังไงพี่ โอเค วิลจิโนพวกเรา LYKN ขอบคุณครับ
เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะเพื่อน
เมื่อกี้เสยเป็นเรือไททานิกเลย
ขอขอขอไมค์อีกรอบได้ไหมครับ
ไอ้อันนี้เราไม่จับสักเออเออไม่เอาดีกว่า พูดไม่รู้เรื่องช่วงนี้ ไม่ต้องถือไมค์ครับ